เจ้าเพชรราชยอมถิมยดถาบรรดาศักดิ์แต่บอยอมถิมประสาสนขอจูม,มือพระเดชพระคุณทานหับฟังณนะบัดนี้ก่อนจะไปหับส้มคลิปขอหนึ่งไล่หนึ่งศัพท์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเขานักตั้งแต่3ตุลาคมปี1,893ถึงวันที่เจ็กรกฎรห4 ทีลาสารจักเล่าตุกยู่ภรยไตการปกครองของฝรั่งเศสซึ่งเป็นระนยะเวลาถึง61ปีฝรั่งเศสบริปฏิบัติการโฮมเล่าแต่อย่างใดแต่กงเกินคมพวกเขาเจา้าได้สร้างเจ้ากุ๊กเจ้าเล่าในแต่ละเขตในแต่ละแควนเพื่อง่ายในการปกครองปัะชส,สนเล่าในทั่วประเทศยังมูมีความเป็นเอกภาพกันระวางเล่าเหนือ กลางไตในแต่ละแควนยังมีขาหลวงไงฝรั่งเศสประจำการอยู่และบรรด,ดาเจ้าคุนมุนไนยังเหตเวียกภายใต้คำสั่งของฝรั่งเศสจึงเกิดมีการลุกฮือขึ้นของปราสาชสนในแต่ละเขตในแต่ละแควนวเป็นระยะในวันที่8เดือนเมษาปี1น5 4 กองทัพญี่ปุ่นก็ได้บุกยึดเล่าและกองทัพฝรั่งเศสก็ได้พายแพ้อย่างยับเยินจึงเป็นโอกาสที่คนเลาาทุกชนชาติชนเผ่าในเขตแขนทั่วประเทศที่โหยหาความเป็นเอกภาพควมเป็นเอกลาดแทงศาสตรจึงได้พากันลุกฮือขึ้นทั่วประเทศเพื่อปลดแอกตนจากการปกครองของฝรั่งเศสหวงชนเล่าทั่วประเทศ ได้เฮียข้องให้เจ้าเพชรราชเป็นผู้นำสูงสุดในการต่อสู้กาสร์ในครั้งนี้เพื่อความเป็นเอกลาแห่งตนและเพื่อความเป็นเอกภาพระวางเล่าเนื้อกลางไตเพราะเราปวงส้นต่างหับหูและสัมผัสได้ถึงพระเดชพระคุณของเจ้าเพชรราชที่มีต่อประสาชนเล่าทุกหมู่เหล่าในทั่วประเทศและทั่วทุกแคว้น มีเพียงคนเดียวในปัตตพีที่สามารถต่อขานต่อกรกับฝรั่งเศสซึ่งเป็นสิ่งที่ฝรั่งเศสยานกลัวอยู่แล้วจึงเป็นทีคารพบูชาของคนหยคนั่นเพราะหาคนที่จะมาเปรียบปานบ่ใดเพชรราชแต่ออกแถลงการซึ่งมีใจความบางตอนว่าหลายปีมาแล้วที่พวกเขาล้าวเนื้อกลางใต้ อยากความกันเป็นหนึ่งแต่ก็มีหลายอุปสรรคกีดขวางให้เธอความตั้งใจเฮาบบสําเร็จแต่เวลานี้โอกาสอันเหมาะสมมาถึงแล้วนับแต่มือนี้เป็นต้นไปคำว่าลาวเนื้อกลางใต้จะบ่มีอีกแล้วพวกเขาได้่วมกันเป็นซาตอันเดียว เหมือนดังที่เคยเป็นมาในสมัยเจ้าฟ้างุมเจ้าไซเสธาและเจ้าสุริยะวงซาในวันที่เช้าสามสิงหาปีหนึ่งพันกอยี่สิบหรัฐธรรมนูญโซข้าได้ถือดัดแก่และส้างตั้งรัฐบาลผสมที่มาจากสามภาคได้ถือจะตั้งอยู่นครหลวงเวียงจันทร์ภายใตย้การเป็นประธานของเจ้าเพชรราช และเจ้าเพชรราได้รับเลื่อนตังเป็นนายกรัฐมนตรีเจ้าเพชรราชลงนามและถือครับห้องทั่วประเทศในวันที่15กันยาปี1 9 4่าปีซึ่งเป็นชิงทีประชาชนมีความต้องการลายที่สุดเมื่อสภานการณ์เป็นแบบนี้ขาล่วงใยฝรั่งเศสที่ประจำยุข,ขนวนเวียงจันทร์จึงฝ่าเดินทางไปลวงพบางเพื่อสมทบกับคณะกงศุล ฝรั่งเศสที่ประจำอยู่เมืองลวงพบาบังเพื่อปรึกษาหาลือและหาทางออกตานเจ้าเพชรราตในถูกหมู่แบบผวกฝรั่งเศสหับผู้ได้ถึงบุญบรารมีของเจ้าเพชรราตที่มีต่อปวงส้นเล่าและพยาญามเจรจากับเจ้าเพชรราตหลายครั้งแต่บ่ประสบผลสำเร็จที่เจ้าเพชรราตมีบทบาทอันโดดเด่นเหตให้เจ้ามาหาชีวิตศรีสว่างวงศ์เกิดมีความกังวลระไทย นันจึงเป็นโอกาสดีให้กับฝรั่งเศสที่จะไปพบเจ้ามหาชิวิตเพื่อปรึกษาหารือและยุแง่ฝรั่งเศสได้เข้าเฝ้าเจ้าชิวิตหลวงพ่อบางและได้กราบทูลเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจ้าเพชรสลาดและหาว่าเจ้าเพชรสลาดนั้นจะหล่มบรรลังหลวงพ่อบางและเจ้าเพชรสลาดกำลังจะเป็นขบุตรต่อพระราชสนักจึงให้พระเจ้าชิวิตสีสว่างมุ่งเครื่องระไทย ฝรั่งเศสยังได้อ่างบุญคุณในการช่วยเหลือและกอบกูเอาหลวงปาบางให้หลอดผลจากเหนือมือของสยามและพวกจีนหอ่อนอกจากนี้ยังมีบุญคุณที่ฝรั่งเศสไปเกี่ยก,กรมจำปสัสสกและส่งเสริมให้กษัตริย์หลวงพะาบางสามารถเป็นกษัตริย์แห่งราชนาจักรลาวเหตุผลที่กก่ามานี้เจ้ามหาสวิตศรีสว่างวงจึงบม่มีทางเลือกและบ่สามารถลืมบุญคุณฝรั่งเศส เห็นได้ถึงบรารมีเจ้าเพชรฉลาดที่จะเหตุให้สะเทือนถึงวังหลวงพอบางในวันที่2กันยาปี1 9 4 5เจ้าเพชรฉลาดได้ทรงโทรเลขถึงเจ้าชีวิตและรายงานความปรารถนนาของไฟฝ่าประชาสุนและความต้องการของราษฎรทั่วประเทศแต่กับได้รับคำตอบจากเจ้าชีวิตในทางโกงกันขาบถึง2ส,สบับสบับที่หนึง ในวันที่7กันยาปี1นึเจ้าซีวิตได้ดตัดให้ลวงพอบางอยู่ในรัฐอรา,าคาของฝรั่งเศสต่อไปสบับที่2ในวันที่10เดือนกันยาปี1นึให้ถอดถอนเจ้าเพราชรชาดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและทานันดอนสักเจ้ามหาอุปราชแห่งลวงพอบางและเจ้าเพราชรชาดก็ตอบพับต่อพระประสงค์ของเจ้ามหาชีวิต นอกจากนี้เจ้าสิวิตยัง,งทรงโทรเลขอีกสองสบับเึิงฐานอูทองสุวรรณวงศ์รัฐมนตรีการขังและทานภุยปัญญาเพื่อเผยแพร่คำสั่งของเจ้ามหาสิวิตให้ฮับผู้ในทั่วประเทศเมื่อประชานทุกมูลเลาหูข้าวจึงเกิดความบอบพ่อใจต่อราชประสงค์ของเจ้าสิวิตและพากันเดินทางมานครหลวงเวียงจันทร์เพื่อประท้วงต่อหนาหอคำ และต่อหน้าบัานพรรคเจ้าสุวรรณภูม่าเพื่อให้พระเจ้าสีวิตลบล่างล่าสรงการในการปลดเจ้าเพราชรรัในครั้งนี้กบวนการนี้แต่เพล่ามไปทั่วประเทศเป็นกระแสฟ,ฟ้องอันพดพื่นโดยยังองให้เจ้าเพชรราตเป็นประมุแขแห่งหลักขบวนการเล่าอิสระปาส้นสืบต่อซุ้มนุ่มต่อหน้าห้อคำปะซ้นยิ่งเพิ่มทวีการซุ้มนุ่มและบ่ยยอมเหลิกลา ในที่สุดเจ้าเพชรราชก็ได้ปรากฏต,ตัวต่อหน้าฟูงซนและได้อ่านแถลงการต่อปชาชนว่าข้าพระเจ้าบอกเคยปะหละประชศชนแต่จำต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าชีวิตแต่ด้วยความเหียกหองต้องการของปวงซนข้าพระเจ้าขอประกาศว่าจะาตั้งรัฐบาลและกองทัพ เปล่าอิสระในวัยนี้ในสถานการณ์หนาซิ้วหนาควันแบบนี้เจ้าเพชราชจึงมีความกังวลเพื่อที่จะสอกหาคนที่ไวัเหนือเสือใจมาเหตุเวียกหวมเจ้าเพชรราชได้ทรงโทรเลขหาเจ้าสุภานุวงศ์ที่ประจำอยู่อานามประเทศเวียดนามในปัจจุบันและรายงานสภาพการเพื่อเดินทางกลับมาเล่าด่วนเมื่อเจ้าสุภานุวงศ์หูข่าวโดยนำใจอันหักศร ที่สูงส่งของสเสด็จเจ้าสุพรรณวงศ์จึงโบส้นต่อลาบยศดตำแหน่งที่ฝรั่งเศสมอบให้และฝ่าเดินทางกลับมาเล่าด่วนเพื่อห่วมขบวนการล่าอิสระนอกจากนี้เพิรนยังเอิดเอาเจ้าสุวรรณภูมิมาขาปรึกษาหาลือเพื่อจะตั้งรัฐบาลอิสระขึ้นส่วคเขาในวันที่12ตุลาคมปี1 9 4 5เจ้าเสลดได้ประกาศรัฐธรรมนูญใหม ประกาศแต่งตั้งคณะรัฐบาลเล่าอิสระและสร้างตั้งกองทัพเล่าอิสระขึ้นได้กำหนดเอาทุ่งวงเดือนเป็นทุ่งเล่าในปัจจุบันเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู่กูส์ตตานจากักรพรรดิฝรัง่งกำหนดใส่ในทั่วประเทศส่วนทุ่งสร้างสามเสียนเป็นทุ่งประจำราชสำนักหลวงะบางเจ้าเพชรรัมีน้ำใจอันสูงส่งย่อมถิมยดท้าบรรดาศักดิ์แต่บ่ย,ย่อมถิมประชาส,ะสน พ่อพระอ,องค์เป็นทีเกงคามของเจ้าคุณมุนนายและเป็นทีหักหอมของปวงส้นเล่าทั้งศาสตร์ถ้าหากปลาส้นเดือดหอนบอกว่าจะเกิดกับธรรมศาสตร์เกิดจากผูดผีปีาศาจเกิดจากเสือเกิดจากแข่เพิ่นกระปาบใดเกี่ยงปลาส้นทั่วทุกแขนจึงบูซาและเถิดทุนเจ้าเพชรชาชเป็นเทพเจ้าเดินดินองค์หนึ่งปส้นจึงพากันผลิตเหรียญและเอาหูเพิ่นแปะไหวตามเฮือน และมีเลรียนเพิ่นติดตามตนโตเพื่อป้องกันพวยไพ้อันตรายต,าต่างๆที่จะเกิดขึ้นเสือว่าบววา้นหรือพีถาเห็นภาพของเจ้าเพชรราชก็จะมีความย่านและเกงขามสืบทอดมาถึงปัจจุบันเจ้าเพชรราชผู้ย่อมถิมยดทาบรรดาศักดิ์แต่บอยอมถิมประศาสนขอขอบใจทีทานหับส้มและหับฟังสักจิกชแน,นล ให้เสียงภาษาลาว